ในระหว่างที่อยู่กับหลวงปู่นะ หลวงปู่ เฮ็ดอย่างให้ประทับใจหรือเกิดอภินิหารอย่างเกิดขึ้นมาให้เห็นนะ อยู่หลวงปู่มานะครับ ที่ว่าจำได้นะว่าเห็นแล้วโอ้บ่น่าสิเกิดแล้วมันเกิดขึ้นได้นะ
โอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะคิดหยังบ่ออก
ยังบ่ว่า
แต่ สนใจแต่นำธรรมะเพิ่นล่ะเวลาเพิ่นเทศน์
ธรรมะของหลวงปู่ชอบนี่ ที่ซึ้ง และประทับใจที่สุดนี้ เป็นคำเว้านะสมัยที่เพิ่นเว้าได้นะที่เว้าให้ คุณแม่ซีฟังนะเพิ่นเทศนาให้ฟังนะ
ประทับใจตอนใดวะติ
ครับ
มีตอนหนึ่งเพิ่นเทศน์ ว่า บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายว่าซั่น
ครับ
ไผก็อยากพ้นทุกข์ไผก็อยากได้บุญอยากพ้นทุกข์เพิ่นว่า แต่แล้วคันผู้ชาย ความห้อย กวงห้อยเมยก็บ่ม่อมว่าซั่น เพิ่นว่า หรือว่าห้อยกวงห้อยเมยเพิ่นว่าไปทำนองนั้น
อืม
ก็บ่ม่อม คันว่า ผู้หญิง ภาษาไม้คอลอแค่นั้นก็ความบ่ม่อมว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
มันสิได้ไปสวรรค์นิพพานได้จั่งใดมันสิพ้นทุกข์ได้จั่งใดแค่นี้มันก็ความบ่ม่อมว่าซั่น มันสิพ้นทุกข์ได้จั่งใดว่าซั่นนี่ประทับใจตรงนี้แหละ
ครับ โอ้นี่ก็แสดงว่า เป็นคำสอนของหลวงปู่ชอบเนาะเป็นเทศนา
แม่นละ
คันยักพ้นตรงนี้ไปถึงนิพพานเนี่ย ก็คือเรื่องกามเนาะ มันต้องพ้นตรงนี้บ่ครับ
แม่นละ แม่น
ผู้ชายก็ต้องควบในแนวความคิดเรื่อง ถึงกามเนาะผู้หญิงก็
แม่น
ต้องควบกายของเรื่อง
ค่ะ
กามนี้จึงไปถึงนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อปกติหลวงปู่แล้ว ทั่วไปเนี่ย ยามเพิ่นย่างเพิ่นอย่างใดนะปกติเพิ่นสิ ย่างไปนั้นไปนี้ไปเบิ่งตามบริเวณวัดเมียงนี้บ่ครับ ส่วนมากอะหรือส่วนเพิ่นสิภาวนาจงกรมอย่างเดียว
ก็ได้ยินแต่ผู้อื่นเว้านะเพิ่นก็ย่างอยู่
ครับ
ย่างไปตรวจลูกศิษย์ลูกหาภาวนาบ่
ครับ
ทำความเพียรบ่เพิ่นก็มีประวัติเพิ่นอยู่แต่บ่ได้เห็นเพิ่นดอกเพราะว่าอยู่คนละที่
ครับ ครับ
ได้ยินว่าอยู่
ครับ
ปกติ แต่เพิ่นอาพาธก็มีผู้ ยู้เพิ่นมาเที่ยวหั้นเที่ยวนี่เที่ยวบ้านแม่ขาวแม่ชีอันใดบ่สวยบ่งามอันใด บ่ถูกหูถูกตาเพิ่นก็ บอก
อ๋อหลวงปู่สิบอกอืม
ที่บอกเฮ็ดอันใดบ่ดีสมมุติว่า มีหยังขวางทางมีไม้มีหยังขวางทางมีอันใดบ่เจริญหูเจริญตานี่เพิ่นสิเทศน์ให้
ครับ
สิบอก เพิ่นสิเที่ยวมาซุมื้อ แต่ก่อนแต่เพิ่น
อืม
อาพาธนี่มีผู้ยู้เพิ่นมาเที่ยว
ครับ
เพราะเพิ่นย่างบ่ได้
ครับ
เที่ยวเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ขนาดย่างบ่ได้ก็เพิ่นก็ยังมาเที่ยว
ยังมานั้นเนาะ
มาเที่ยวเบิ่งลูกศิษย์ลูกหาอยู่ ในวัดนำพระมันก็จะเที่ยวอยู่ซั่นล่ะวะ
ครับ
ตรวจตาเบิ่งลูกศิษย์ลูกหา